สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะวันนี้ค่ะวันอะไรเธอ วันเสาร์ปะ ทำงานลืมวันลืมคืนนะคะอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้บอกเลยค่ะเคสนี้สวยมากทำมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะดูจากรูปก่อนอ่ะแอดมินมาใกล้ๆค่ะนะคะตอนแรกมีปัญหายังไงบ้างคะคุณกุล
ไฟบางค่ะแล้วก็งุ้ม
ปลายบางงุ้มนะคะวันนี้ค่ะครั้งที่2จบที่หมอพีช SOPERF CLINIC แน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยหลังทำเสร็จทันทีจะจึ้งขนาดไหนค่ะมาจ้า หนึ่งสองสามอุ้ยหวานนะคะอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลเลยทีเดียวค่ะนะคะหน้าดูละมุนขึ้นนะคะตอนนี้ยังมีอาการบวมช้ำอยู่เบาๆนะคะและบอกเลยค่ะว่าหน้านี้นะคะบอกเลยว่าสวยเป๊ะอลังการเวอร์นะคะเดี๋ยวดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ท่านผู้ชมค่ะดูด้านข้างสิคะตอนแรกปลายงุ้มตกนะคะเหมือนพินอคกิโอเลยค่ะนะคะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะคุณหมอนะคะทำเทคนิคนะคะในเรื่องของการ semi-open นะคะแล้วก็รองปลายเนื้อเยื่อเทียมด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเป๊ะมากๆเลยนะคะ นั่งตรงมาจากจันทบุรีเลยนะคะบอกเลยว่าสวยมากนะคะอ่ะเดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งกันเลยค่ะ นะคะบอกเลยนะคะว่าสวยมากจึ้งจิตจึ้งใจมากนะคะและบอกเลยค่ะว่าเป๊ะจริงๆค่ะนะคะกับสำหรับเสริมจมูกแบบเทคนิค semi-open นะคะแล้วก็จมูกไม่ดูอ้วนนะคะปลายดูไม่งุมตกแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกคุณกุลกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจมากค่ะตรงเล็บที่ให้คุณหมอเลยก็ อยากจะจบที่คลินิก SOPERF CLINIC เนี่ยนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวสอบถามคุณกุลนิดนึงค่ะศึกษามานานไหมคะกว่าจะเลือกที่ SOPERF CLINIC กับคุณหมอพีช
4 เดือนเลยมั้งคะพี่
4 เดือนนะคะแล้วก็มาเลย
ใช่ ใช่ค่ะตัดสินใจมาเลย
โอเคค่ะบอกเลยนะคะว่าสวยจึ้งจริงๆค่ะคำถามสุดท้ายค่ะอยากให้คุณกุลฝากถึงเพื่อนๆค่ะที่อยากแก้จมูกให้สวยเป๊ะเหมือนคุณกุลค่ะให้นึกถึงคุณหมอพีชแล้วก็ที่ SOPERF CLINIC ตาม reference แน่นอนค่ะ
ก็อยากแนะนำให้ทุกคนที่กำลังที่จะแก้หรือ ที่จะเสริมใหม่นะคะลองเปิดใจให้ SOPERF CLINIC ดูค่ะตรงเล็บมาก
โอเคค่ะตรงเล็บแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ